สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าสุขภาพทาง YouTube และแนวหน้าออนไลน์ของเรา พี่ปองอัญชลีค่ะ
พี่เปิ้ลจารุณีค่ะ
อี พี นี้เราพูดถึงการลดรอย เออใช่
แผลเป็น
หลายเรื่องเลยคือรักษาสุขภาพของใบหน้า
หน้าใสด้วยค่ะ
เอ่อวันนี้พูดถึงเรื่องหน้า คือก่อนที่หน้าจะใสอย่าลืมนะคะ ต้องล้างพิษในร่างกายก่อนนะ
ใช่ค่ะ จะได้ผลเร็วขึ้นอย่าง
ค่ะไปดู อี พี ที่ก่อนหน้านี้ของเรานะคะ ว่าที่การล้างพิษเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้เฉพาะนี่เลยตัดคอออกมา เอาหน้าอย่างเดียว เอาหน้าอย่างเดียวเลย อันนี้กล่องอันนี้กล่องเล็ก ๆ อันนี้นะคะ กระปุกยิ่งเล็กกว่ากล่องอีก <laughs> กล่องว่าเล็กกระปุกเล็กกว่า
ก็ของ ก็ของมันแบบแพง
เพราะ เพราะเราไม่ต้องใช้เยอะ
แล้ว ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ
ตรงไหนที่เป็นแผล แผลไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามทีพี่ แผลเกิดจากการแกะสิวอันนี้ที่เยอะมากเลย
ของดีค่ะ
ท่านแกะสิวเนี่ย แล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย เอาไอ้เนี่ยแต้มแต้มแต้ม แผลที่เกิดจากแบบการทำเลเซอร์ แผลที่เกิดจากการโดนไฟไหม้ หรือแผลที่เกิดจาก คือการรักษาฝ้าที่ไปทำเลเซอร์แล้วมันมีแผลแผลแผลอ่ะ อืมอันเนี้ย
ค่ะ
แต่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 ที่ตรงที่เกิดแผล อันเนี้ยเราจะช่วยริ้วรอยได้ ในหนึ่งกระปุกอันเนี้ยซึ่งน้อยมากพี่ แต่ว่าแต่ก้นกระปุกนี่เต็มนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบเว้านะเออ
ไม่ใช่หนุน
มันก็จะมีครีมในนี้มีครีมใช่ไหมเนี่ยพี่เป็นมัน
คนที่คนที่เขา
ครีมก็แน่นมากเลยนะ อืม
คนที่เขากลุ้มใจเรื่องแบบแบบแผลผ่าตัดหรือไปสะดุดหรือเป็นอะไรผิวเป็นคีรอยด์ค่ะนูนขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ใช้นี่ได้ค่ะ
อันเนี้ย
ช่วยได้ค่ะ
ในนี้ในนี้ประกอบไปด้วย อันดับแรกก่อนเลยนะ อันนี้ถ้าพูดใน TikTok นะไม่ได้เลยนะมันตัดเรา
ตัดเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันมาจาก dragon blood
อ๋อ
เลือดมังกร
อ๋อ เขาจะว่าดูเดือด
เออ <laughs> พี่ใน TikTok นี่ไม่ได้เลย ครีมตัวนี้ขายไม่ได้เพราะมันเล่าไม่ได้
ตัดเลย ไม่ได้อืม
คือมันเป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้น ต้นเลือดมังกร
ค่ะ
เนื่องจากต้นไม้อันนี้จะมียางออกมา ยางเนี่ยนะจะเป็นลักษณะสีแดงเลือด
อืม ค่ะ
เออสีแดงเลือด อันนี้มาจากประเทศเยเมนค่ะ
มีที่ที่นั่นน่ะนะคะที่
เออมีที่นั่นเป็นสารสกัดที่ดังมากในวงการเวชสำอางเนี่ยเขารู้กัน
ที่ที่ นี่มันถึงได้หลอดเล็กขนาดนี้แหละค่ะ เพราะว่าหมายถึงว่ามันมาจาก
เออพออบน้อย
มันมีที่เดียว
<laughs> พออบน้อยเอามาจากเยเมน
เพราะอบน้อย เยเมนค่ะ
ต้นเลือดมังกรเนี่ยมีคุณสมบัติสมานแผล
นี่
สมานผิว
ค่ะ
ลดการอักเสบของผิว ไม่ว่าอักเสบจากการติดเชื้อ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เกิดการคือแผลหายเร็ว
หายเร็วค่ะ
และทาต่อไปเนี่ยมันฟื้นฟู
ค่ะ
ทำให้เรียบเนียนได้
ค่ะ
คือไม่ใช่รักษาแผลอย่างเดียวนะพี่ คือมันจะทำให้ฟื้นฟูได้ด้วย แล้วเราก็ผสมโซเดียมเฮอพาริน ป้องกันการแข็งตัวของเลือด มันจะช่วยทำให้กระจายเลือดออกจากบริเวณฟกช้ำอะ คือรอยแดงรอยบาดเจ็บฟกช้ำเนี่ยเลือดมันมาคั่งทาอันนี้เนี่ยสมานแผลแล้วมันทำให้เลือดกระจาย แล้วสารสกัดจากใบบัวบกคือสมานแผล สารสกัดจากเม็ดมะขามคือต้านเชื้อแบคทีเรีย
อื
ก็คือมีแผลแล้วไม่ทำให้แผลมันขยายกระจายไป
ม
เพราะว่ามันมีเม็ดมะขามต้านเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
ใบบัวบกทำให้ฤทธิ์เย็น แล้วก็โซเดียมเฮริพินกับ dragon blood เนี่ยก็ช่วยทำให้แผลเนี่ยค่อยๆลดเลือนหายไปอืมลดการอักเสบคือ
ลดลงค่ะ ลดการอักเสบ
มีแผลแล้วทำให้หยุดยั้งการเกิดแผลอืม
ค่ะจิ๋วแต่แจ๋ว
อาจิ๋วแต่แจ๋ว
ราคา
อันนี้เป็นเวชสำอางนะซึ่งเป็นเวชสำอางสูตรพิเศษนะ
เวชสำอางค่ะ
ลดเลือนทุกรอยแผลเป็น ไม่ว่าจะแผลเป็นจากอุบัติเหตุ แผลเป็นจากสิว หลุมสิว คีลอยด์
ค่ะ คีรอย
เลเซอร์
ค่ะ
แล้วจึงทำให้ให้แผลหายแล้วผิวสดใส
ค่ะ
ไร้รอยแผลเป็นอีกอืม
ค่ะก็ทาเช้าทาเย็นนะคะ
ใช่ระวังนะมันห้ากรัมเท่านั้นนะ
ค่ะ <laughs> อย่าไปทาทั้งวันเดี๋ยวทาเดี๋ยวทาเดี๋ยวหมดนะ
มันห้ากรัมเท่านั้นนะติดนังติดนิ้วนะเอาออกให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ทาบริเวณแผลเป็นหรือรอยด่างดำเช้าเย็น กระปุกนี้ สี่แปดศูนย์
ค่ะ
สี่แปดศูนย์ ได้ที่แนวหน้าเฮลศูนย์สอง
ค่ะ
สามหกสาม สี่สี่แปดแปด
สี่สี่แปดแปด
อันนี้การันตีคีรอยเนี่ยนุ่มแล้วก็แบบค่อยๆยุบ
นุ่ม ค่อยๆยุบค่ะ
ใช้เวลานะจะเย็นๆหน่อยใช้เวลา อันนี้น่าจะสวยใส แต่อันนี้เมลาสมาขายดีมาก
อุ้ย
เมลาสมานั้นเนี่ยเป็นครีมลดเลือนฝ้า
ค่ะ
รอยด่างดำ คือเราเราเอ่อเราที่เป็นฝ้าเป็นรอยด่างดำที่เกิดจากอะไรก็ตามทีที่เป็นรอยด่างดำใบในในใบหน้าเราเนี่ยคือแต้มตรงนั้นเลยหรือว่าจะทาทั้งหน้าเลยเพื่อความชัวร์เอาไปเลย แต่จริงๆแล้วคือตามที่มีรอยด่างดำฝ้า
ค่ะอยากให้ใช้จริงๆเลยค่ะค่ะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะใน
อืม คืออันเนี้ยอันนี้คือถ้าท่านใช้แล้วนะ ใจเย็นๆนะ หลอดหนึ่งสองหลอดสามหลอดสี่หลอดต้องได้เห็นผล ต้องเห็นผลจริงๆเพราะเราไปแจกเด็กเห็นผลมาแล้ว
ค่ะ
<laughs> รอยด่างดำต่างๆ นานา โดยเฉพาะฝ้า
ค่ะ
อันนี้ฝ้าลดเลือนนะคะ
ค่ะ
สกัดจากอะไรสารสกัดจากเปลือกปอสา วอสเลีย white mustard ใบบัวบก ซึ่งมันจะลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนังทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนี่ไงสารสกัดสารสกัดจากใบบัวบกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง
ช่วยให้ผิวขาว ค่ะ ใบบัวบก คอลลาเจน ค่ะไฮยาลูโรนิก
ไฮยาลูโรนิกช่วยชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นค่ะ
เอ่อแล้วไม่ทำให้เกิดสิวนะ
ค่ะ
ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่ม สามารถทาที่จุดที่เป็นฝ้า หรือทาทั้งหน้าเพื่อให้ใบหน้าขาวกระจ่างใส อันนี้อ่ะหนึ่งล้างพิษจากภายในสู่ภายนอกสองคือตรงไหนที่เป็นแผลก็เอาไปช่วยคีลอยด์อันนี้เป็นฝ้าช่วยกันช่วยกันช่วยกันเม็ดเลือดเราเออเส้นเลือดเราเส้นเลือดเราแข็งแรงแล้วเลือดลมเดินดีแล้ว
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเป็นแผลเป็นฝ้าเป็นสิวริ้วรอย ก็เอาไปช่วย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 กันพอหายดีปุ๊บหนึ่งชิ้นห้าร้อยห้าสิบสองชิ้นแปดร้อย
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณปองพูดบอกว่าเออทำไมหน้าใสขนาดว่าเดินทางไปไกลๆเข้าห้องน้ำเอ๊ะทำไมหน้าใสปากแดง
ใส ใช่ใช่อันเนี้ย ใช่ ใช่หน้าใสปากแดงเนี่ยแหละ
<laughs> นะคะเป็นชุดนี้เซตเนี้ยนะคะ
อันนี้แหละเซตนี้แหละหนึ่งชิ้นห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สองชิ้นแปดร้อยบาทได้ที่แอดแนวหน้าเฮลหรือว่า ศูนย์สองสามหกสามามสี่
ศูนย์สองสามหกสสี่สี่แปดแปด
สี่แปดแปด และถ้าใช้ร่วมกันกับ คือไม่มีทางหรอกที่คุณจะใช้อย่างเดียว แล้วคุณจะหน้าขาวกระจ่างใสไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมีไอ้นี้ช่วย
อ๋อ กันแดด
เออ
ค่ะ
คือเช้าตื่นมาเนี่ยนะ ทา moisture ของคุณแล้วเนี่ย ทากันแดด วันธรรมดาทา ยี่สิบห้า ก็พอ ยี่สิบห้า ทากันแดดนะแล้วถ้าใบหน้ามีปัญหาก็เอาอันนี้ทาเติม
อันนี้เขา เบาๆ
วิธีนะคือหนึ่ง moisture ก่อนลง moisture เสร็จแล้วทากันแดด กันแดดเสร็จแล้วถ้าหน้ามีรอยด่างดำแผลเป็นจากหลุมสิว อันนี้แผลเป็นคีลอยด์
ค่ะอันนี้แผลเป็นค่ะ
อันนี้ฝ้า
ค่ะเยอะค่ะ
อันนี้จำไว้นะแผลเป็นคีลอยด์นะ อันนี้ฝ้า สมมติหน้าเป็นฝ้า moisture แล้วกันแดดยี่ห้าทาฝ้า แก้ฝ้า แล้วลงแป้งเลย
โอ้แล้วยิ่งถ้ากินตัวนี้ด้วยอีกอ่ะเสริมการทำงานเป็นทีมอีกแล้ว
เออ ใช่
นะคะ
เราจะเราจะทำงานเป็นทีม คือเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน
ค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ไปกินเม็ดเดียวแล้วแบบอมตะสวยไม่ไม่จริงมันไม่มีจริง
สวยเลยมันไม่ใช่ มันค่ะมันมันต้องช่วยช่วยกันนะคะหลายๆคนค่ะ
มันไม่มีจริง แล้วต้อง เราต้องการใช้คำว่าสม่ำเสมอกับท่านด้วย
อันนี้จำเป็นจริงๆค่ะ
คือถ้าไม่สม่ำเสมอเนี่ยขาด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 หายเนี่ยอย่าหวังว่าจะขาวกระจ่างสว่างใส
ทาวันเว้นสามวันอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะ
อ่าฮะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เราเราอายุมากแล้วใช่ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยคือ
ค่ะ ค่ะ
moisture ลงยี่ห้าแล้วอันนี้แก้ฝ้าอืมแผลหลุมสิวเรียบร้อย แต่ถ้าวันไหนจะออกกำลังกายกลางแจ้งห้าสิบไปเลยจ้า
ค่ะ
เพราะถ้าไม่ห้าสิบเนี่ยน่าจะดำกลับมาอีกก็ต้องหมุนกลับมาใช้ไอ้นี่อีก
อ๋อใช่ก็ต้องหมุนกันอยู่นี่นะคะคือ
ไม่ไปไหนสักที
เราต้องดูแลเดี๋ยวนี้เป็นความจำเป็นนะคะเรื่องของครีมกันแดดเนี่ยเพราะว่าบ้านเราแดดแรง
ใช่ไฟด้วยไฟด้วย
อ๋อ เราค่ะ
เราเจอไฟทั้งวันแล้วไม่ได้สวยด้วยตัวเองนะ
ค่ะทั้งวัน
<laughs> เราสวยด้วยไฟวง
ไปวงจริงค่ะ
เราสวยด้วยไฟวง เออ อันเนี้ย อันนี้นะ ถ้าออกไปทำไปกลางแจ้งเนี่ย
ค่ะ
ทาหน้าไว้ก่อนที่ห้าสิบ บอกเลยต้องห้าสิบ
นะคะคนไปออกกำลังกายไปนะไปเจอแดดตรงๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ
เออ สีผิวจะได้ไม่ไม่หมองคล้ำดำ
แต่ทั้งสองตัวเนี่ยไม่ขุยไม่ลอก
ไม่วอกไม่ลอกไม่ขุย
นะไม่วอกไม่ลอกไม่ขุยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือซึมซับได้เร็ว เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้ห้าสิบนะ
อันนี้ชุ่มชื้นค่ะ
อันนี้ห้าสิบนะที่ที่ถ้าใครมีห้าสิบเนี่ยเขาจะบอกว่าฉันนี่นะ
ตัวนี้ลดลด
เออ
ลดริ้วรอยด้วยนะคะค่ะ
อันนี้นะ คือทาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมว่ามันไม่วอก ไม่ลอก ไม่ขุย แล้วมันซึมซับได้เร็วมาก อันนี้ไม่ใช่เล่นกลนะ
เห็นไหมคะ
ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เห็นไหม
หลายคนที่แบบใช้ครีมกันแดดแล้วหน้าลอยมา
เห็นไหม ไม่เลย
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่
แล้วไม่ไม่อุดตัน
ค่ะ
ไม่ทำให้เกิดสิวด้วย
ไม่อุดตัน
อันนี้ห้าสิบนะ
ค่ะ
ถ้ายี่สิบห้าไม่ต้องพูดถึงเลยใสกว่านี้อีกอืม
ยี่ห้านี่อืมค่ะอันนี้เขาเบา
เนี่ยดูสิ แล้วก็ทาแป้งไปได้เลยนะ ถ้าอยากจะว่าสวยตอนว่ายน้ำอ่ะ
ๆอ๋อ
หรือสวยตอนตีกอล์ฟอ่ะ
เห็นไหม
หรือสวยตอนตีกอล์ฟ
สวยแบบไม่วอกอะค่ะไม่ได้หน้าลอยมาเนี่ยนะคะแล้วเนียนค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เนียนเนียนเลย
เนียน ให้ความชุ่มชื้นค่ะลดริ้วรอยด้วย
เพราะว่ามันมีโคคิวเทนด้วย
ค่ะ
คือเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำแค่เราเราคือไทยทำอะไรแอสไม่ได้ทำแค่ครีมกันแดด
ค่ะ
แต่ช่วยท่านแบบว่าเป็นรองพื้นในตัวแล้วก็เป็นมอยเจอร์อีกตัวหนึ่งในตัวแล้วก็ทำให้หน้าขาวด้วยในตัวเลยนี่
ค่ะ ค่ะ ขาวแบบไม่วอกอะนะคะ
ไม่ผ่านการตัดต่อด้วยเห็นไหม
โอ้โหนี่ช
เห็นไหม
ัดๆเลย
เห็นไหมว่า
<laughs> แค่ลงแป้งไปนี่โอ้ค่ะ
ไม่ยู่ ไม่ยู่เลยพี่เห็นป่ะไม่ยู่
ค่ะไม่อยู่
เห็นไหมนี่ไงถ้าไม่นั้นอ่ะมันจะยู่แล้วอันนี้มันจะไปไม่ได้
เนียน อืม ค่ะ
คือเคยเคยเคยทดลองในการที่ใช้พับ
หนืดเหนอะใช่ไหม
ใช้พับแล้วคนดูบางคนบอกว่าก็ใช้พับนะสิทีนี้ดูแปรงเลย
อืม อ่าเห็นไหมคะ
เห็นไหมแปรงวนได้
อื
ไม่ติดแล้วไอเนี้ยไม่ติดไอนี้มาด้วยอ่า
ม ค่ะ
สบายสวยเลยเห็นปะล่ะอันนี้นี่ตัวนี้และที่สำคัญแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะอันนี้เดี๋ยว
ค่ะ
พี่สุขภาพดีต้องมีคิ้ว
อ๋อใช่อันเนี้ย
พี่สุขภาพดีต้องมีคิ้ว
เรื่องผมเรื่องขนอะไรเนี่ยนะคะคือ
แต่ปองเนี่ยปองจะไม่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 ขนตาปองไม่
ไม่ไม่ทำขนตากลัวแสบ
กูแสบ
กลัวแสบแต่แต่ไม่มีอันตรายนะคะเพราะว่า
คือ แต่ขนตาเนี่ยขนตาคือท่านไม่ได้ยาวแบบคุณจารุเขา เขาเป็นฝรั่งเศสเป็นสาวฝรั่งเศส
ไม่พี่ ต้องทาต้องใช้
เราเป็นเราเป็นแบบว่าหมวยเราเป็นแบบแม่หญิงแพรจีนดังนั้นเราจึงจะไปซื้อไอ้นี่มาขนตาปลอมมาติด
ซะเลยอ๋อเอา
เออแต่คิ้วมันไม่มีคิ้วปลอมไง
อ่าใช่
มันไม่มีคิ้วปลอมเลย
อ๋อจริง
พี่ต้อง
<laughs> ปอพูดถูก
คิ้ว ถ้าคิ้วจริงไม่มีพี่ต้องทำเอง วิธีการคืออย่างนี้นะหมุนให้เกิดอันนี้มานะแล้วก็ทาตามคิ้วอะทาตามคิ้วทาตามคิ้วแล้วคิ้วเนี่ยไอ้ตรงที่มันตรงที่มันมีอยู่แล้วมันก็จะขึ้นดกไอ้ตรงที่มันไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบางๆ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 คืออย่างน้อยที่สุดทำให้ท่านอะเขียนคิ้วได้สบายใจอืมปองใช้หนักกว่านั้นอีกพี่มาทำให้ดู
หมุน ค่ะ ทำยังไงคะ
เอ่อไอ้ไอ้ไอ้ที่เขียนคิ้วอะ
ค่ะ
ปองก็อุทิศอันหนึ่งอันหนึ่งต้องไปอุทิศให้ปอง
ค่ะ
หลอดหนึ่งต้องอุทิศให้ปองปองจะเอาไอ้นี้ อันนี้เราอันนี้เป็นอันนี้จะเป็นไอ้ไอ้คิ้วใช่ไหม
คิ้วอ๋อค่ะ
คิ้วใช่ไหมปองก็อันเนี้ยเอาไปแต้มไว้ แต้มแต้มแต้ม
เอาไปแต้ม
แล้วปองก็เขียนคิ้ว
อ๋อก็ซะทีเดียวเลยคือบำรุงด้วยแล้วก็อือหือ
ยุ่ง เขียนคิ้ว
ก็ก็วาดให้ตรงนะคะไม่ก็จะข้างหนึ่งชี้ข้างหนึ่ง
จริง จริงปองซื้อหลอดหนึ่งมาอุทิศเพื่อจะเพื่อทำให้ไอ้ตัวเขียนคิ้วเพราะมันมีน้ำไงมันมีเจลไง
โอ้โห สุดยอด อ๋อ อ๋อมันมีน้ำโอ้โห
แต่ปองอะทาก่อนนอนและเช้าทุกวันและคิ้วปองมีเลยอ่ะอืมคิ้วขึ้นเลยคิ้วอ่อนๆนะขึ้น
ค่ะ
แล้วเราเลยรู้เลยว่า เองขึ้นมาเองก็ไม่ได้สวยเลยคิ้วเอง <laughs> แต่อย่างน้อยมันก็มีขนคิ้วใช่ป่ะพี่
ค่ะ
ใครจะโค้งโก่งเหมือนคันศรอย่างคุณจารุล่ะ
ก็ต้องเขียนเหมือนกันล่ะ
เออ แต่ก็สวยไงรูปทรงคิ้วพี่สวยไงโค้งนี่เขาเขาโค้งเองนะเขาโค้งเองนะเป็นสะพานเลย
ค่ะ สะพาน
เอออย่างกับสะพานข้ามคลองพดุงเลย
อุ๊ย
เอาจริง
อย่างนั้นเลย
คิ้วพี่เปิ้ลเขาสวยมากเขาโค้งอย่างนี้เลยอ่ะ
โค้งค่ะ
แต่คิ้วเราเป็นอย่างนี้พี่มันก็อย่างนี้แล้วมันก็หักโหนกคิ้วมันหักลงมาอย่างนี้เลยมันก็เลยมีขนอืมอันเนี้ย
อืม นี่แหละนี่แหละนี่แหละเราต้องทำให้มันขนขึ้นมาเยอะ
เออมีขนมาเยอะเราจะได้กันไง
ๆน้องที่บริษัทอะค่ะไม่มีเลยเจอกันตอนเช้าเขาแต่งหน้าไม่ทันตกใจนึกว่าคนละคนแบบว่า
กัน บางฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
สักเส้นหนึ่งค่ะเออเขาเกิดมาแบบไม่มีเลยอะ
และและอันนี้และเขาใช้อันนี้ไหมอืม
ช่วยได้ช่วยได้ค่ะช่วยได้ก็เริ่มขึ้นมา
แต่มันจะไม่ได้ขึ้นมาแบบดกคลึ้มนะท่านผู้ชม
ก็ต้องใช้เรื่อยๆค่ะ
มันจะขึ้นมาเออมันก็จะมีคิ้วแหละมีขนคิ้วแหละ
ค่ะ ก็ตามตามรากรากขนคิ้วที่เรามีอะค่ะค่ะ
เออเออใช่ใช่แล้วตอนมันขึ้นไปแบบจะคันๆเลย <laughs> เก่าเก่าๆจะคันๆเหมือนแบบเหมือนแบบอะไรขึ้นใหม่ๆมันจะคันๆอ่ะเออ
เออคนจะสวยอะมันต้องคันๆก่อน
เออ เออใช่ก็จะสวยอันนี้นะอันนี้ทีนี้อ่ะเรากลับมาเล่าใหม่ว่ามันคืออะไรไอ้เจ้าเมลัสมานี่พาเป็นเอาเอาพาเป็นรู้จักแล้วนะว่าอันนี้เอออันนี้ยางยางจากต้นต้นอ่า dragon blood จากเยเมนอันเนี้ยอันนี้ได้
ที่เยเมน นะคะ ค่ะ
ส่วนเมลัสมาของเราเมลัสมาของเราเนี่ยนะคะซึ่งบอกแล้วว่าสกัดจากอะไรใช่ไหม
อันนี้ นี่ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้าของเรานั้นเนี่ยเป็นเจลที่ผสมโคคิวเทนซึ่งนอกจากจะบำรุงผิวลดริ้วรอยแล้วกันแดดในตัวแล้วไม่เหนอะหนะซึมซับเร็วไม่ก่อให้เกิดสิวไม่ลอกไม่วอกไม่ขุย
ค่ะ
นะเหมือนกันห้าสิบเนี่ยนะห้าสิบเราใส่โคคิวเทนแล้วใส่โปรตีนไหมจากว่านหางจระเข้เติมเข้าไปอีกห้าสิบเติมเข้าไปอีกดังนั้นไม่เหนอะหนะซึมซับเร็วไม่วอกไม่ลอกไม่ขุยไม่เป็นสิวแถมยังเป็นเอ่อคือ
นี่ค่ะเติมค่ะ ค่ะ ค่ะ ลดริ้วรอยด้วยค่ะลดริ้วรอยด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ และส่วนเจ้าคิ้วนี้เจ้าคิ้วนี้สารสกัดจากโสมสารสกัดธรรมชาติต่างๆนานาซึ่งจะเป็นสารสกัดที่กระตุ้นการงอกใหม่อันนี้คิ้วหนึ่งหลอดสี่ร้อยยี่สิบ
หลายสรรพคุณ
สองหลอดหกร้อยแปดสิบสามหลอดเก้าร้อยบาทคิ้วเมลาสมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้ย้อนวัยไทยทำคือบอกกับท่านว่าไม่มีใครสวยโดยธรรมชาติคือเราสวยมีคนสวยโดยธรรมชาติแต่บางคนที่แบบ
สามหลอด อืม
มาไม่ธรรมชาติเท่าไหร่นักเราต้องช่วยกันแต่ต้องช่วยจากข้างในนะสู่ภายนอกข้างในเราก็ล้างพิษไปดู
ค่ะ
อี พี ล้างพิษพอล้างพิษเสร็จแล้วก็ต้องให้หลอดเลือดเราแข็งแรงเลือดลม
ล้างพิษก่อนค่ะ
ล้างพิษก่อนหนึ่งเลยล้างพิษก่อนสองหลอดเลือดแข็งแรงจะทำให้เราแบบว่า เลือดลมเดินดีพอเลือดลมเดินดีแล้วเราเอาทำทีละอย่างมี
ค่ะ
อี พี เรื่องผมไปแล้ว
ค่ะ
เอ่ออันนี้ อี พี เรื่องหน้าพอผมเราดกผมเราสวยผมเรายาวผมเราหนาสลวยสวยเก๋นิ่มแล้วก็สี
ค่ะ
สีสีผมเราเป็นสีเดิมอ่าคราวนี้บำรุงหน้าแก้ไขปัญหาให้อันนี้แผลเป็นคีรอยอันนี้ฝ้าอันนี้ใช้พร้อมกับผลิตภัณฑ์กันแดดอันนี้เลือดลมเดินดีและอันนี้ปลูกขนคิ้ว
ค่ะ ค่ะ อืมครบเครื่อง
เอออันนี้ตัดตัดตัดคอออกมาวางเลย ใช่ไหมเราที่ผมดูเห็นไหมเนี่ยพี่ดูดิแล้วก็แห้ง
ค่ะ อืมค่ะ
นี่ไงแห้งสนิทเลย
ค่ะ
ภายใน อี พี เดียวแห้งสนิทติดตรึงเลย
ไม่วอก
อ่าทั้งหมดเลยซื้อหาได้ที่ไหน
นะคะ
แอดแนวหน้าเฮล ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปด
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่
มันขนาดนั้นเลยวะ แนวหน้าสุขภาพนะคะทาง YouTube Facebook ในแนวหน้าออนไลน์ค่ะ อี พี นี้ลาไปก่อนในเรื่องของใบหน้าสว่างกระจ่างใสนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ